ไป
สวัสดีครับหลังจากที่ผมได้มาพักที่โรงแรม เบลวิลล่ารีสอร์ทนะครับผมรู้สึกว่าผมได้อยู่กับ
เบล
ท่ามกลางแบบธรรมชาติของจริงเลยนะผมไม่เคยอยู่ธรรมชาติอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ จากระเบียงห้องผมนะครับก็จะเห็นวิวที่สวยงามนะครับกล้อง pan ไปได้ไหมครับเนี่ยครับจะเป็นวิวป่าไม้แล้วก็ มันทำให้แบบความคิดอะไรนี่มันแบบโล่งมันโปร่งนะครับผมก็ได้แต่งเพลงมาไว้นะครับ ชื่อเพลงผมก็ยังไม่รู้แต่ว่าจะให้ลองฟังแบบ demo กันก่อนก็มารับฟังกันนะครับ นอนนับดาวตอนกลางวัน มันจะมีไหม เธอ ฉันเฝ้านอนละเมอ ว่าเธออยู่กับฉัน ฉันเฝ้ามองดูดาว เพื่อที่จะคว้ามัน ก็บอกตัวเองอยู่ซ้ำๆว่ามันไม่มีทาง ก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย ก็อยู่เฉยๆไป ยังไม่มีความหมายและไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย เมื่อเธอไม่เคยบอก ฉันจะทำยังไง เมื่อเธอไม่มีจุดหมายในหัวใจ ต้องปล่อยให้ตัวฉันเอง คิดไปไกล ในวันนี้ฉันยังคอย คำตอบของเธอ ก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ เลย เมื่ออยู่เฉยๆไป ยังไม่มีความหมา และไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เลย เมื่อเธอไม่เคยบอก ฉันจะทำยังไง เมื่อเธอไม่มีจุดหมายในหัวใจ ต้องปล่อยตัวฉันเองคิดไปไกล ในวันนี้ ฉันยังคอยคำว่ารักเธอ อันนี้เป็นแค่ demo นะครับ ก็จบเท่านี้นะครับผมก็ต้องสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม เฮียชิชะเฮ
เล่น